อุปาสกะอุปาสิกานังอุโปสถัสสะจกาโลโหติ หันธมยังโพนโตสพเพหิทะสมาคตา ตัสสะภควโตธัมมานุธัมมปฏิปัตติยา ปูชนทายะอิมันจรติงอิมันจทิวสัง อุโปสถังอุปวสิสามาติ การปริเชตังกัตตวาตังตังเวรมณิงอารมณังกริตวาอวิคิติจิตตา พุตตวาสกัจจังอุโปสถังสมาธิเยยามะ อิติสังหิโปอุโปสถังสัมปัตตานังอัมหากังชีวิตังมนิรัตตกังโหตุ ข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ วันนี้เป็นวันปัณรสีดิถี 15 ค่ำแห่งปักษ์ ก็แลแห่งวันเช่นนี้เป็นวันแห่งการควรฟังธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ และเป็นการรักษาอุโบสถศีลของอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แห่งการฟังธรรมนั้นด้วย เชิญเถิดท่านทั้งปวงที่มาประชุมกันณที่นี้ ที่กำหนดว่าจะรักษาศีลอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์ 8 ประการ มีเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น ตลอดวันนี้และคืนนี้ พึงทำความงดเว้นโทษนั้นๆให้เป็นอารมณ์ แล้วอย่าได้มีจิตฟุ้งซ่าน ถือเอาสมาทานองค์ 8 ประการโดยเคารพ เพื่อจะบูชาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยธรรมานุธรรมปฏิบัติ อันหนึ่งชีวิตของเราทั้งหลายที่ได้ล่วงเลยมาจนถึงวันอุโบสถเช่นนี้ ก็อย่าให้ล่วงไปเปล่าๆโดยปราศจากประโยชน์เลย มยังภันเต ติสรเนนะสห อัตถังคสมนาคตัง อุโปสถังยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต ติสรเนนะสห อัตถังคสมนาคตัง อุโบสถังยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเต ติสรเนนะสห อัตถังคสมนาคตัง อุโบสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง
คือเว้นจากฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง
และไม่ใช้ให้ผู้ใดผู้หนึ่งฆ่า
และไม่ใช้ให้ผู้ใดผู้หนึ่งฆ่า
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากรักชอบของเขาด้วยตนเอง
คือเว้นจากรักชอบของเขาด้วยตนเอง
และไม่ใช้ให้ผู้ใดผู้หนึ่งรักและชอบ
และไม่ใช้ให้ผู้ใดรักและชอบ
อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากอพรหมจริยกรรม
คือเว้นจากอพรหมจริยกรรม
อันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
อันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากพูดคำเท็จและคำไม่จริง
คือเว้นจากพูดคำเท็จและคำไม่จริง
และล่อลวงอำพรางท่านผู้อื่น
และล่อลวงอำพรางท่านผู้อื่น
สุรา เมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
คือเว้นจากเหตุเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท
คือดื่มกินซึ่งสุราและเมรัย
คือดื่มกินซึ่งสุราและเมรัย
และเครื่องดองของทำใจให้คลั่งไคล้ต่างๆ
และเครื่องดองของทำใจให้คลั่งไคล้ต่างๆ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากการบริโภคอาหารในวิกาลอันผิด
คือเว้นจากบริโภคอาหารในเวลาอันผิด
ตั้งแต่พระอาทิตย์เที่ยงแล้วไป
ตั้งแต่พระอาทิตย์เที่ยงแล้วไป
จนถึงเวลาอรุณขึ้นมาใหม่
จนถึงเวลาอรุณขึ้นมาใหม่
นัจจา คีตา วาทิตา วิสูกทัสนะ มาลา คันธะ วิเลปนะ ทาละนะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนะ มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากฟ้อนรำขับร้อง
เว้นจากฟ้อนรำขับร้อง
และประโคมด้วยเครื่องประโคมต่างๆ
และประโคมด้วยเครื่องประโคมต่างๆ
และดูการเล่นในบรรดาที่เป็นข้าศึกต่อกุศล
และดูการเล่นในบรรดาที่เป็นข้าศึกต่อกุศล
และทัดทรงตกแต่งประดับประดาซึ่งร่างกาย
และทัดทรงตกแต่งประดับประดาซึ่งร่างกาย
ด้วยดอกไม้และของหอม
ด้วยดอกไม้และของหอม
เครื่องทาเครื่องย้อมผิวต่าง
เครื่องทาเครื่องย้อมผิวต่าง
ๆอุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งสิกขาบท
คือเว้นจากนั่งนอนเหนือเตียงและตัง
คือเว้นจากนั่งนอนเหนือเตียงและตั่ง
อันมีเท้าสูงกว่าประมาณ
อันมีเท้าสูงกว่าประมาณ
และที่นั่งที่นอนอันใหญ่
และที่นั่งที่นอนอันใหญ่
ที่ภายในใส่นุ่นและสำลี
ที่ภายในใส่นุ่นและสำลี
และเครื่องปูลาดอันวิจิตรงามด้วยเงินและทองต่าง
และเครื่องปูลาดอันวิจิตรงามด้วยเงินและทองต่าง
ๆอิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
ๆอิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธปัญญตังอุโปสถัง
พุทธปัญญตังอุโบสถัง
อิมันจะรติงอิมันจะทิวสัง
อิมันจรติงอิมันจติวสัง
สัมมเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สัมมาเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งอุโบสถ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งอุโบสถ
อันประกอบไปด้วยองค์แปดประการนี้
อันประกอบไปด้วยองค์แปดประการนี้
เพื่อจะรักษาไว้ให้ดี
เพื่อจะรักษาไว้ให้ดี
มิให้ขาดมิให้ทำลาย
มิให้ขาดมิให้ทำลาย
สิ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งนับเวลาวันนี้
สิ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งและเวลาวันนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ อุโปสถสีลวเสนะ อัปปมาเทนะสาธุกังรักขิตพานิ สิกขาบททั้งหลายแปดนี้ ท่านทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจ ด้วยสามารถแห่งอุโบสถ แล้วพึงกำหนดรักษาไว้ให้ดี ด้วยความไม่ประมาทเถิด
สาธุสาธุ
สาธุ